It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ C2 ค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับหน้าเกม Caishen Wins หรืออาแปะนะคะ ก็ช่วงนี้ก็คือปั่นแต่อาแปะเลยนะคะ ทุกคนก็ใครอยากให้ทำเกมไหนค่ายไหน หรือว่าคูณเท่าไหร่หมุนเท่าไหร่ก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแลกเทคนิคนะคะ ก็เม้นแลกใต้คลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนก็อยู่กันหน้าเกมอีกแล้วนะคะ ทุน 1156 รอบนี้ขอจัดในเบส 20 ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ รอบนี้ไม่ทันในช่วง bonus time นะทุกคน ขอปั่นไปก่อนเลยนะคะ เหมือนเดิมทุกคนขอข้างล่างก่อน คือ bonus time เราไม่ทันจริงๆ ก็แบบ รอบนี้คือแบบบ่ายมันเว็บปิดปรับปรุงอ่ะทุกคน พอเว็บเปิดเราก็เลยแบบจัดเลยแล้วกัน ข้างบน 14 แล้วกัน ข้างล่าง 18 รู้สึกว่าตัวคูณ 18 รู้สึกว่ามันจ่ายมากกว่า 20 ด้วยซ้ำ คือพอ 20 20 อ่ะทุกคนจ่ายน้อยมาก โอเคได้อยู่มา 14 18 นะคะ แห้วไปแล้ว2 โอ้โห ซองแดง ไปจาก 576 นะคะ รางวัลก้อนโตนะคะ โอเค ได้อยู่มา พอแบบ ไม่กินเรา ไม่แบบ ไม่กำไรเยอะก็แบบ ขออย่าให้แบบ อย่าขาดทุนอ่ะทุกคน อันนี้เบส 20 นะ คือยังไม่จ่ายอะไรเลย ดูมันจ่ายยังเหมือนแบบกักไว้อยู่ เอา ไหน คอมโบอยู่มา นั่นแหละ โอ้โห มา ก็อีกแล้วนะคะ เพิ่งมาจ่าย ไปจากเมกานะคะ756ทุกคนคือมันยังจ่ายอยู่แบบ เหมือนเบส10อ่ะ โอเคโอ้โหเสียดายตัวเค คูณ18นะดูมันจ่ายอยู่อีก เอาก็ยังดีที่มันไม่ยังดีที่จ่ายอยู่ โอ้โหมา216รอบนี้คือถ้าไม่ได้กำเอ้ยไม่ใช่สิ คือแบบถ้ามันไม่ได้กำไรเยอะทุกคนเราก็ขอไปต่อนะคะ ขอไปอีกนิดนะคะ พอดูทรงแล้วไม่รู้ว่าโอ้โหแต่ว่าสวยมากทุกคนดู เอาซองแดงหรือว่าฟรีในฟรี เอาสักอย่างโอ้โห ยังลุ้นยังมีลุ้น ซองแดงแถวแรกแล้วก็ขอฟรีในฟรีเลยทุกคนอีกตัวเดียวเอง โอ้โห ไม่ได้สักอย่างเลยทุกคน คือขอสองอย่างแล้วก็ไม่ได้เลยอ่ะ เอา900นะคะเมกาเรา อีกหนึ่งฟรีสปิน ได้ไหมไม่ได้อยู่รอบสุดท้าย โอเคมา ชิงฉับแถวแรกชิงฉับ216ก็ได้มาแค่ 3,000 ไม่ใช่แค่สิก็ถือว่าได้อยู่นะ 3,000 นะทุกคน ก็เบส20แล้วนะคะก็ยังดีกว่าขาดทุนนะทุกคนเอาไงดี อีกสักรอบไหม อีกสักรอบแล้วกันนะเบส20เหมือนเดิมเลย เอาละทุกคน ถือว่า bonus time ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนอกรอบก็ถือว่ามันยังจ่ายอยู่ เอาจริงๆแล้ว 3,000 เมื่อกี้คือใครหยุดได้ก็หยุดเลยเนาะ แต่อันนี้คือโลภมากเองโอ้โหช็อตนี้ทุกคน โอ้โหไม่ทันอะไรเลยอ่ะ ขออีกสักรอบแล้วกัน ไม่ไหวจริงทุกคนดู อันนี้คือโลภมากเองเลยนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคนคือแบบใครพอก็พอ แต่นี่คือเราเล่นให้ดูว่าแบบบางครั้งถ้ามันจ่ายรอบแรกแล้วรอบสองหรือรอบสามมันมีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายด้วยซ้ำ เหมือนแบบมันยังแข็งแข็งหน่วงหน่วงทุกคนแล้วแบบถ้ารู้สึกว่าแข็งแข็งหน่วงหน่วงอ่ะถ้าได้กำไรมานิดเดียวอ่ะทุกคนก็หยุดนะคะ เพราะบางทีก็ไม่รู้ว่าไปต่อรอบสองหรือรอบสามมันจะกินหรือเปล่า แต่อันนี้คือภาวนานะทุกคนอย่าให้ตกหลุมดำ เสียวมาก ได้อยู่มา เอาไง คือถ้าตกหลุมดำนี่เราไปต่อเลยทุกคน แบบอารมณ์มันยังค้างอยู่อะ อีกนิดละกัน14 16 16ได้ไหม อย่าบอกว่าตกหลุมดำนี่คือโอ้โห ทุกคนนิดเดียวเอง อีกนิดเอง อ่ะไหนๆก็สุดแล้วขอสุดแล้วกัน คืออย่าทำตามนะทุกคนอันนี้คือแบบ ตกหลุมดำ2รอบไปแล้วทุกคนก็แบบรู้ตัวได้แล้วเนาะว่ามันจะไม่จ่ายแล้ว แต่นี่คือเราโลภมากเอง โอ้โห คือเอาจริงๆแล้วโบนัสไม่ใช่สิ่งเอาจริงๆแล้วคือมันจ่ายมาให้เราแล้วแหละ แต่นี่เราโลภมากเองเลยทุกคนโลภมากจริงๆเลยนะ อย่าทำตามนะทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนั่นสินะทุกคนดู โอ้โห แห้วเลยสิทุกคน252เราก็ ไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆเพราะว่าทุนไม่มีแล้ว อันนี้ขอเก็บไว้กินข้าวแล้วกันเนาะ ก็เบาได้เบานะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ